สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เรา พาทุกคนทุกท่านมาอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็น EP ที่2นะคะทุกคน เราเดินต่อไปชมตลาดนัดผ้าใหม่ให้ทั่วกันเลยนะคะเพราะว่าตลาดใหญ่แล้วก็เก็บบรรยากาศให้ชมยังไม่ครบนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดิน ไปต่อเป็น EP ที่2นะคะ ไปค่ะอันนี้ก็ละล็อก025ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะคุณ จันทรัตน์ใช่ไหมคะ คุณรัตน์นะคะนี่ผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาติหลากหลายมากมายเลยนะคะ นะคะทุกคน อันนี้ก็มีแม่ๆมานั่งขายด้วยนะคะทุกคนเนาะพอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวผ้าลายอะไรคะนี่
สวยๆ
ลายแปลกๆจังอ่ะเอามาตรงนี้
วอแหวนลายวอแหวน
ล่ะ ลายบอแหวน
ลายล่าสุดของ
วะ
อ่า
วะ
วะ
วัน
วัน
ของบรรวลีนะฮะ
วลีนั่นแหละ
อ๋อของฟ้าหญิงเราใช่ไหม
ครับของฝ่ายหญิงบรรวลีครับ
วันวลีโอ้โห
วชิราภรณ์ลายวชิรา
เอ่อ
ลายวัชราพรเหรอ
ครับ
อ๋อวัชราพรนะคะทุกคน
สีเขียว
ชิรา
ครับ
วชิราพรใช่ไหมสีเขียวสวยมากเลยนะคะทุกคนโอ้โห
ครับครับ ครับ มิใช่คุย
อ่ะ วันนี้เรา
เกิน2 เมตรเนี่ยใหญ่มากนะเนี่ย
ใหญ่ครับ
พื้นใหญ่
รีวิวผ้าไหมวัชราพรนะคะทุกคน
ครับ
นี่ก็ว่าลายบอแหวนนั่นเองนะคะ
ครับลายพอ
มีเชิงชายด้วย
ครับ
อ่ะเขาทำเป็นสีนี้เลยคะพี่
ครับ
เป็น
ยกดอกลูกแก้วห้าตะกอ
ลูกแดกลูกแก้วห้าตะกอ
ลายสิริวชิรา
ครับ ต่อครับ
สิริวัชราพรสวยงามมากเลยนะคะ
ในตัวเอสมันมีตัวเอสมีตัวเอสด้วยสิริวันนั่นแหละสิริวันวลีเนี่ยตัวเอสมัน
ครับ เอสซ่อนอยู่
มีเอสสั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับเอสซ่อนอยู่
โอ้โหมีเอสอ่ะมองดูกันมันจะ
ครับ
สิริวัช
สิริวัชรา
ของของแท่นฟ้าหญิงบรรพดีประทานให้จังหวัดสุรินทร์
ราพรสิริวัชราพร
เป็นผ้าสิริวัชราพรเท่าไหร่ครับพ่อนี้
ครับ อันนี้ เหลือ29ครับ ครับเหลือ 2,900
2,900เป็นสีเคมีเนาะ
ครับ
นะคะทุกคน
สีเคมี
เดี๋ยวก็คงจะออกมาทำเป็นสี ธรรมชาติเลยเนาะเขาก็เพิ่งแบบเพิ่งมา
ง่ายครับ ครับ
นะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
ครับ
อยู่ที่ร้าน แม
แม่ลำไพ
่ รำไพจารัตนะคะทุกคนนะคะ
ครับ
2,900 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ 2,900 ครับ
2,900 บาทนะคะอันนี้อยู่ร้านนะคะ
อันนี้อีกผืนหนึ่ง
อีกพื้นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อันนั้นสีธรรมชาติเหรอ
ครับนี่สีธรรม้ชาติ
โอ สวยเขาเอาแล้วใช่ไหม
ย้อมด้วยสายบัวบางคน
เอาไปแล้วเหรอ
สวยไหมลูก แล้วท่านนี้ได้ไหมคะ
แม่เอาไปแล้วเหรอน้องเอาไปแล้วเหรอ บอกโอ้โหสวยมากอันนี้สีธรรมชาติเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่สีธรรมชาติ3,200ค่ะ
3,200เองเพื่อนๆเนี่ยถูกมากเลยเพื่อนๆถูกมากเลย
ก็ถูกเอง
นะคะ อ่ะเดี๋ยวซูมก่อน เนี่ยสวยจริงๆ
เป็นกล่อง
สวย
เป็นกล่อง
เนี่ยสวยจริงๆแม่ลายใหม่นะแม่แบบนี้ประชันกันดูสิอ้าวเราไม่ไปแล้วเราจะเอาผ้าลายนี้ลายใหม่
จ้ะ อ๋ออันนี้เป็น
นี่นะคะ
สีเคมี
สีเคมีอันนี้สีเคมี
เคมีครับ
2,900 บาท
ครับ
สีธรรมชาติ
3,200
3,200 บาท นะคะทุกคนสวยงามมากเลยอยู่ที่ร้านแม่รำไพจารัตนะคะทุกคนนะคะมาเลือกได้เลยตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาด กรีนมอล
ครับกรีนมอ
นะคะ ก็ไปขายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับวันอาทิตย์กรีนมอ
อาทิตย์กรีนมอลนะคะทุกคนนี่นะคะ
อยู่หน้า รูปปั้นหลวงปู่ดุล
เดี๋ยวมารูปปั้นหลวงปู่ดุลนะคะ
ครับ
ก็ทุกงานเทศกาลถ้ามี
ครับ
พ่องานช้างได้วางไหม
วางครับวางครับ
วางงานช้างด้วยเนาะ
งานไหมสุรินทร์ก็เพิ่งวางเสร็จ
งานไหมสุรินทร์ก็เพิ่งวางเสร็จใช่ใช่ใช่เพิ่งวางเสร็จนะคะเพราะว่าตอนงานไหมสุรินทร์นางป่วยเด้เนี่ยไม่ได้ไป
ก็เข้า โอ้สมพอแต่ไม่ได้เข้าไป
มันห่างๆไปอ่ะ
เออ
คือมันนอก หมอบอกว่าลำไส้บาง
อ๋อ
ก็ดูแลรักษาค่ะพ่อค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆ
โอเคครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพ่อมากเลยขอบคุณแม่มากเลยเนี่ยนะคะมีผ้าไหมหลากหลายเลยนะคะทุกคนมาได้เลยแล้วก็มีลายใหม่ๆด้วยลาย อะไรนะวชิ
วชิระพรวชิ
รพร
ครับวชิระ
ผ้าลายใหม่นะทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมาชมลายผ้าใหม่นะคะวชิราภรณ์นะพ่อเนาะ
ของดีเมืองสุรินทร์ครับ
ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ
ครับ
ลายผ้าพระราชทานนะคะผ้าใหม่นะคะอยู่ที่ร้านแม่รำไพจารัตนะคะก็
ครับ
ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์หรือว่าตลาดกรีนมอลนะคะล็อก055นะทุกคน ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยแอดมินก็หวังอย่างยิ่งว่าผ้าลายใหม่ๆมาแนะนำวันนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะ
มาเรื่อยๆ มา
ถ้าอยากได้เห็นลายใหม่ๆนะคะลายทันสมัย ให้ทันยุคทันสมัยนะคะใหม่ๆน่าเก็บแล้วก็เป็นด้วยช่างฝีมือก็ต้องมาที่ร้านแม่รำไพจารัตนะคะ
เป็นราคาต้นน้ำ
ราคาต้นน้ำเลยนะคะของกลุ่มนะคะ
ของกลุ่ม
มาตรฐานนะคะราคาต้นน้ำแล้วก็ผ้าทุกผืนก็จะอยู่ในเกรดแบบสุดยอดเลยนะคะทุกคน
คัดเกรด
นะคะคัดเกรดมาเลยโดยเฉพาะเลยเป็นผ้าใหม่ของอำเภอลำดวนนะพ่อเนาะ
ครับ
คัดเกรดมาเลยนะคะก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้อง ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณร้านลำไผ่จารัตด้วยที่อนุญาตรีวิวผ้าไหมสวยๆมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะ
ครับขอบคุณคร
เพื่อนๆที่เข้าชมคลิปัเรานะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
บสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ